เริ่มมันก็ขายสปอนก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะ เติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัยใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะสามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับผมหรือใครมีไลน์ก็แอดไลน์ไปถามแอดได้เลยนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันนะ
風の赴くままに風を雲の行くごと風を知れ。風の行く先を借りな風を知れ。
ไคเดฮาระ Kazuha เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนรอให้มา rerun เนี่ยเยอะมาก ด้วยความที่ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ในเชิงของ gameplay เนี่ยมี Impact ในการเล่นค่อนข้างเยอะทั้งเล่นง่ายทั้งแรง และในเชิงของความอวยแล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกว่าอวยเพราะอะไรกัน แต่สำหรับเจ้าหนุ่มซามูไรพเนจรคนเนี้ยแม้ว่าจะมีคนรอเยอะขนาดนี้ แต่ค่ายดีๆอย่าง HoYoverse เนี่ย <coughs> ก็รู้ใจแฟนๆมาก1 ปีให้ rerun แค่รอบเดียว ฉะนั้นตู้ Kazuha มาทั้งที ผมก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสนี้ในการขายตัวละครคาเอเดฮาระ Kazuha กันซะหน่อย ขายให้เลยเอาไปคนเดียวเลย1คลิปเต็มๆ Kazuha เนี่ยถือเป็นตัวละครที่ดีกับผู้เล่นทุกๆคนมาก ไม่ว่าจะเป็นคนเล่นใหม่ คนเล่นมานานแล้ว เล่นอยู่กลางเกมต้องการตัวไปเสริมทีม หรืออยู่ end game แล้ว อยากจะได้ตัวละครไปเสริมทีมอีก Kazuha ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ Kazuha นั้นเป็นตัวละครธาตุลมที่เป็นสายรวบมอน คล้ายๆกับตัวของเวนตี้กับซูโครส แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย Kazuha ถือเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ง่ายมากๆ อย่างของเวนตี้เนี่ยรวบโหดมาก มอนตัวเล็กตัวน้อยนี่โดนดึงมาตรงกลางหมด แต่เวนตี้มีข้อเสียตรงเล็งยากมาก เลือกจุดที่ลงได้ค่อนข้างยาก การหันจอการหันของ ulti เวนตี้นั้นจะเล็งไปที่มอนตัวที่ใกล้ที่สุด ฉะนั้นมันมีโอกาสที่พลาดได้ง่ายมากๆ เพราะเราไม่ได้เป็นคนเล็งเอง ส่วนซูโครสตัวของซูโครสนั้นการรวบต้องบอกว่ามันไม่ได้มี Impact ในการดึงรวบมอนมาเยอะขนาดนั้น แต่ของซูโครสจะเน้นเป็นการขัดมอน แล้วก็ดึงมาตรงกลางแวบหนึ่งซะมากกว่า ถ้าพูดถึงตัว Kazuha เนี่ยให้คิดซะว่ามันเป็น 50% ของการรวบของเวนตี้ไม่ได้รวบดึงแบบว่าเป็น black hole ขนาดนั้น บวกไปกับการขัดมอนของซูโครสออกมาเป็น skill ของ Kazuha skill ของ Kazuha เนี่ยจะมีการรวบที่ง่ายกว่าของเวนตี้ตรงที่ว่าเวนตี้เขาต้องกด ulti แล้วให้ black hole มันเล็ง เราไม่สามารถเลือกจุดลงหรือจุดรวบของ black hole ได้กับกันตรงที่ว่า Kazuha ใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในการรวบ ในการที่เขากระโดดขึ้นก็จะสามารถขัดมอนแล้วก็ดึงมาตรงกลางได้พอเขาทุ่มอีกทีหนึ่งก็จะเป็นหลุมอากาศในการดูดมอนเข้ามาตรงกลางทำให้เราสามารถเลือกที่จะขัดมอนได้ เลือกที่จะรวบมอนหรือดึงมอนมาได้ อาจจะไม่ได้ดึงโหดเท่าเวนตี้แต่ก็ดึงได้ดีกว่าซูโคสพร้อมทั้งมีการขัดมอนไปด้วยในตัว ทำให้การรวบของ Kazuha เนี่ยเป็นการรวบที่ใช้งานได้ง่ายมากๆ ในการปั้นตัวละคร Kazuha เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คิดเรื่องค่า stat นั้นได้ง่ายหนึ่งเลยคือ Kazuha เป็นตัวที่ใช้ชำนาญธาตุได้คุ้มมากๆ กว่าการทำเป็นสาย cri หรือสาย damage นั่นเอง สิ่งที่คุณต้องมีก็คือแน่นอนเซตสีลมที่ไม่ว่าจะเล่นสายไหนก็ควรจะใส่เซตนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ stat ที่คุณต้องโฟกัสนั้นจะมีน้อยกว่าสาย cri นั่นเอง สิ่งที่ต้องโฟกัสในสายชำนาญธาตุก็คือความชำนาญธาตุกับการฟื้นฟูพลังงานแค่นั้น ฉะนั้นความยากในการทำ flag ของสายนี้จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหา artifact เพื่อเฉลี่ยค่า cri หรือเฉลี่ยค่า stat อื่นๆ ให้มันลงตัว แต่จะเป็นการฟาร์มหา stat แบบความชำนาญธาตุซะมากกว่า เพราะว่า stat แบบความชำนาญธาตุการจะออกให้มันตรงเซตเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวแบบอนันต์มากๆ ฟาร์มไปก็จะออกแต่ไมเดนอย่างเดียวเลย ฉะนั้นความยากในการหา flag ของสายชำนาญธาตุเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ sub stat แต่จะอยู่ที่ main stat เป็นหลักทำให้การทำสายเนี่ยจะง่ายกว่าการเฉลี่ย stat ของสาย damage สิ่งที่ตามมาของสายนี้ก็คือ skill พรสวรรค์การโจมตีปกติ skill ธาตุทำให้ตายเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องอัพเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะโยกไปเล่นสาย damage อยู่แล้ว การเล่นสายชำนาญธาตุเนี่ย damage ที่เกิดจาก skill ของ Kazuha จะมาจากการกระจายธาตุซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นการ swirl หรือการกระจายเนี่ยจะมี damage ที่แรงขึ้นตามชำนาญธาตุอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องอัพ skill เลย และอีกอย่างหนึ่งพรสวรรค์ของ Kazuha เนี่ยก็มีบวกเป็นเกี่ยวกับค่าความชำนาญธาตุเพื่อไป buff เพื่อนอีก ฉะนั้นมันคุ้มมากๆที่จะเล่นและประหยัดของในการอัพพรสวรรค์มากๆ ขอแค่อัพเลเวลปลด passive ได้ ก็แค่นั้นก็ถือว่ามีประโยชน์กับทีมมากๆแล้ว และ damage ที่เกิดขึ้นจากการเล่นเป็นสายกระจายธาตุหรือสายชำนาญธาตุเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าการเล่นสาย damage อาจจะไม่ได้มีตัวเลขใหญ่ๆ แบบติดขี้ปุ๊บตุ้มเห็นเป็น 3-4 หมื่นไม่มี แต่สิ่งที่ได้มามันคือ damage กระจาย และที่สำคัญของการเล่นสายชำนาญธาตุของ Kazuha ที่มันทำให้มันคุ้มกว่าการเล่นสาย damage เนี่ยก็คือ skill passive ที่สามารถ buff damage ของธาตุที่เราไปกระจายให้กับตัวละครทั้งทีมได้ อย่างเช่นตอนนี้ในทีมผมมีเบนเน็ตที่เป็นธาตุไฟที่มีโบนัสไฟอยู่ที่ 38.7%เวลา Kazuha เนี่ยไปกระจายธาตุอะไรเนี่ย Kazuha สามารถ buff damage ธาตุของธาตุธาตุนั้นที่เขาไปกระจายได้ โดยขึ้นอยู่กับค่าความชำนาญธาตุแต่ละหน่วยของ Kazuha ชำนาญธาตุ1หน่วยสามารถแปลงไปเป็นความเสียหายธาตุของธาตุที่ไปกระจายได้ 0.04%ของผมมีประมาณ 950 ก็แปลงไปเป็นความเสียหายธาตุที่กระจายเนี่ยได้เกือบ 40%เลย ถ้าเกิดว่าผมไปกระจายธาตุไฟ ตัวละครทั้งทีมไม่เว้นแต่เบนเน็ตหรือตัว Kazuha หรือถ้าเกิดว่ามีเยอะกว่านั้นทุกตัวก็จะได้โบนัสธาตุในส่วนตรงนี้หมด ของ Kazuha ไม่มีโบนัสไฟเลยเริ่มต้นที่ 0%ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 38 ของเบนเน็ตมีอยู่แล้ว 38 บวกไปอีก 38 ก็จะกลายเป็น 76 ทำให้ Kazuha เนี่ย เวลาเล่นสายชำนาญธาตุไปแล้วเนี่ยนอกจากจะได้ damage การกระจายและการรวบเนี่ยจะทำให้ damage ของทีมหรือ damage ของตัว damage หรือธาตุที่เราไปกระจายนั้นแรงขึ้นเข้าไปอีกนั่นเองทำให้นอกจากจะเป็นตัวที่ทำให้ทีมเล่นง่ายแล้วก็มาเสริมการรวบการกระจายแล้วเนี่ยยังทำให้ damage ของทีมนั้นๆที่มี Kazuha เนี่ยมี damage ที่เยอะขึ้นมากๆมากในที่นี้คือมากจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับการที่มี Kazuha กับไม่มี Kazuha หรือใช้ตัวลมตัวอื่นแทน Kazuha เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า damage ของตัว damage เราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากจากการใส่ Kazuha ลงไปกระจายและถึงแม้ผมจะสาธยายเกี่ยวกับสายชำนาญธาตุของ Kazuha ว่ามันโหดมากแค่ไหนมาเป็นเกือบ10นาทีเนี่ยสาย damage ของ Kazuha ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่เล่นสนุกไม่แพ้กันและเก่งมากๆสาย damage ของ Kazuha เนี่ยถึงจะเป็นตัวที่เล่นชำนาญธาตุแล้วคุ้มกว่ามากๆก็จริงแต่สามารถเลือกเป็น damage ได้เพราะ damage skill ของ Kazuha เนี่ยเรียกได้ว่าทำมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวยิ่งมีฟารุซานมาช่วย boost damage ลมเข้าไปอีกแล้วก็ลดต้านลมเข้าไปอีกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆเสียอย่างหนึ่งคือสายนี้จะต้องอัพพรสวรรค์แล้วก็ทำ artifact ที่มันเป็น cri เนาะอาจจะเลือกใส่เซตยำได้เราไม่ได้เอาไปกระจายลดต้านให้ใครโดยที่สายนี้เนี่ย damage ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่น้อยหน้าไปกว่าตัว damage ตัวอื่นๆเลยเพราะว่าจาก skill ของ Kazuha แล้วเนี่ย Kazuha เป็นตัวที่มีตัวคูณ skill ค่อนข้างดีเลยทั้งการกดแตะแล้วก็กดค้างทั้ง skill ultimate hit แรกแล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องและยังมีความเสียหายธาตุเพิ่มเติมจากการที่ไป infuse กับธาตุอื่นๆด้วยพลังงานธาตุใน ulti ก็ใช้ไม่เยอะที่สำคัญคือพรสวรรค์อีกอันหนึ่งที่จะทำให้ skill ธาตุของ Kazuha เวลาเขาทุ่มโจมตีลงมาเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายธาตุของธาตุที่ไปกระจายเพิ่มเติมอีกซึ่งมันสามารถติด cri ได้อีกนั่นเองทำให้การเล่นของสาย damage ของ Kazuha เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้คนสามารถหันมาเล่นกันได้ถึงผมจะชอบใช้เป็น EM ก็จริงเพราะว่ามันคุ้มกว่าในการ boost damage ด้วยแต่การกลับไปเล่นสาย damage นานๆครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก ฉะนั้นตัวนี้นอกจากจะเป็นตัวที่ครอบคลุมทางด้านการ support แล้วก็เรื่อง damage แล้วเนี่ยมันยังเหมาะกับผู้เล่นไม่ว่าจะเล่นมานานหรือเพิ่งเล่นเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่เหมาะแก่การเอาไปใส่ในทีมต่างๆแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จัดทีมได้เยอะมากๆขอแค่มีธาตุให้กระจายอะไรๆก็กินกับ Kazuha ได้ทั้งนั้นฉะนั้นตอนนี้ตู้ Kazuha ก็จะมา rerun แล้วก็ไม่อยากจะให้พลาดตัวละครตัวนี้กันสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าพลาดก็อาจจะต้องรออีก1ปีเลยก็ได้หรือถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนแผนขึ้นมาไม่แน่ยิ่งตัวละครเยอะเข้าเยอะเข้าบางที Kazuha อาจจะมีการ rerun ที่น้อยลงกว่านี้อีกก็ได้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเลือกไม่ถูกแล้วก็ยังไม่มี Kazuha ใช้ใน ID เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะมีติด ID ไว้สัก1ตัวเพื่อให้เป็นตัวเลือกในการใส่ลงไปในทีมหลายๆทีมยังไงคลิปนี้ก็น่าจะมาขายไว้ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย